ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present การคำนวณการสร้างไดอะแกรมของแรงเฉือนโมเมนต์ดัดและระยะแอ่นของคานนะครับ ผมนาย Natthapat แพทอง อยู่กลุ่มที่ สาม นะครับ ซึ่งได้โจทย์ข้อที่ สิบสอง นะครับ ตามในรูปนะครับ ซึ่งโจทย์จะให้ค่าคงที่มานะครับ ก็คือ W นะครับ เท่ากับ พันห้าร้อย กิโลกรัมต่อเมตร L เท่ากับ สิบ เมตร E เท่ากับ สอง ล้านกิโลกรัมต่อเซนติเมตรกำลังสองครับ I นะครับ เท่ากับ ห้าพัน เซนติเมตรกำลังสี่ครับ โดยระยะคานจะมีทั้งหมด สิบ เมตรครับ ผมจะแบ่งเป็นช่วงๆ ช่วงละหนึ่งเมตรครับ เริ่มมาศูนย์ถึงสิบนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมา มาเขียนไว้ในจากหน่วยเป็นเมตร ก็จะแปลงเป็นหน่วยของเซนนะครับ ก็เท่ากับนี่ครับ ที่เป็นหน่วยของเมตร คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ พอได้แล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วเราก็จะทำการลากคุมลงมานะครับ ก็จะรันมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะมาหาค่า v นะครับ ซึ่ง v สูตรก็คือ อาร์ หนึ่ง ลบ w คูณ x นะครับ ซึ่ง อาร์ หนึ่ง นั้นเราไม่รู้ว่ามันคือค่าอะไรครับ แต่ว่าเราจะรู้ได้จาก อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี หนึ่ง ครับ ซึ่ง วี หนึ่ง นั้นเท่ากับ สาม คูณ w คูณ l ส่วนด้วยแปดนะครับ เราก็จะมาเขียนสูตรเลยนะครับอ่าเท่ากับนะครับ วงเล็บ สาม คูณ w นะครับ w ก็คือค่าคงที่ครับก็คือ พันห้าร้อย ซึ่งค่าคงที่ต้องกด เอฟ สี่ ล็อกไว้ทุกครั้งนะครับ ถ้าถ้าไม่ล็อกไว้ค่าก็จะ error สักจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำต่อไม่ได้ครับ ต่อไปนะครับ คูณ L ครับ L เราได้มาแล้วครับ สิบ สิบ เมตรครับ คูณล็อกไว้ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะมาหารด้วยแปดวงเล็บปิดครับ แล้วก็ลบนะครับ วงเล็บ wx นะครับ w ก็คือ พันห้าร้อย เราไว้เหมือนเดิมครับ คูณกับ x x ไว้ไม่ต้องล็อกนะครับ เพราะมันไม่ใช่ค่าคงที่ครับ แล้วก็กดวงเล็บปิด กด enter ได้แล้ว ได้ค่ามาแล้วนะครับ ก็ลากไว้ครับ โอเคครับ มันก็จะได้เป็นค่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ค่า m ครับ เราจะหาจาก m เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ x ลบด้วย wx กำลังสองส่วนสองนะครับ ก็จะมากดเริ่มกดเลยนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ จะใช้ นี่ครับ วงเล็บนะครับ สาม คูณ w เหมือนเดิมครับ ล็อกไว้ คูณกับ l ล็อกไว้นะครับ แล้วคูณกับที่ไม่ใช่ค่าที่ไม่ใช่ค่าคงที่นะครับ คูณกับ x ไม่ต้องล็อกนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับ หารด้วยแปดครับ พอเราได้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลบวงเล็บครับ W นะครับ พันห้า ล็อกไว้ครับ คูณกับ x ครับ x กำลังสอง ส่วนสองนะครับ แล้วกดวงเล็บนี่ครับ แล้วกดโอเคครับ กด enter แล้วก็ลากลงมาเหมือนเดิมครับ นะครับ ก็จะได้ อย่างในรูปนะครับ ได้ค่านี้นะครับ ตามที่แสดงผลออกมา ต่อไปนะครับ เราก็จะไปหาค่า d ครับ ที่เป็นหน่วยเซนติเมตร ซึ่ง อะไรที่ไม่ใช่หน่วยเซนติเมตรนะครับ เราก็ต้องแปลงมาเป็นหน่วยเซนติเมตรให้หมดครับ อย่าง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อเมตร ผมก็แปลงมาเป็น สิบห้า กิโลกรัมต่อเซนติเมตร สิบ เมตร ก็แปลงเป็นพันเซนนะครับ ซึ่งผมแปลงไว้ล่วงหน้า เพราะว่าจะได้ความรวดเร็วครับ ต่อไปนะครับ ในการหาค่า d นะครับ สูตรก็คือ w คูณ x หารด้วย สี่แปด อี ไอ คูณกับวงเล็บ L กำลังสามลบ สาม L x กำลังสองบวก สอง x กำลังสามครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ขออภัยครับ แล้วต่อไปนะแล้วก็ แล้วก็ค่านี้นะครับ มันจะมีค่าคงที่อยู่ ซึ่งผมก็จะคิดค่าคงที่ก่อนเพื่อความรวดเร็ว ในการเขียนสูตรนะครับ จะเป็นเท่ากับ W นะครับ เราจะใช้คราวนี้เราใช้ค่าของเซนแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ล็อกไว้ หารด้วย สี่สิบแปด คูณ e e ก็คือ สองล้านนะครับ ล็อกไว้ คูณด้วย i ห้าพัน แล้วก็ล็อกไว้ครับ ได้แล้ว แล้วกด enter ครับ นี่ครับ พอเราได้ค่าที่เป็นค่าคงที่มาแล้วนะครับ เราก็จะมาคิดค่า d กันเลยครับ ค่า d นะครับ จะเท่ากับ นี่ครับ ค่าที่เราคิดไว้ ซึ่งเราก็ต้องล็อกไว้นะครับ เพราะมันเป็นค่าคงที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ คูณกับ x ครับ x ที่เป็นค่าเซนนะครับ ซึ่งเพื่อความชัวร์ผมขอใส่วงเล็บไว้นะครับ เผื่อ จะได้มองง่ายๆครับ แล้วก็คูณครับ คูณกับในวงเล็บนะครับ L กำลังสามอ่ะ ซึ่ง L คราวนี้เราใช้ หนึ่งพัน เซนนะครับ นี่ครับ ล็อกไว้ ยกกำลังสามครับ ลบกับ สาม คูณ L ครับ หนึ่งพัน เหมือนเดิม ล็อกไว้ครับ คูณกับ x นะครับ ยกกำลังสอง บวกกับ สอง คูณกับ x นะครับ คราวนี้จะเป็นยกกำลังสามครับ แล้วก็อย่าลืมวงเล็บปิดนะครับ ครับ พอเราได้มาแล้ว แล้วก็จากการลากลงมาเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ค่าอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำแผนภูมิต่อนะครับ โดยเริ่มจาก V นะครับ เราจะลากมาอย่างนี้ครับ เออ ขออภัยครับ นี่ครับ ลากมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะได้ค่าเราได้แผนภูมิ V มานะครับ ต่อไป M ต่อนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นแผนภูมิของ D นะครับ ขออภัยนะครับ นี่นะครับ ตามรูปนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากอย่างแผนภูมิ V นะครับ ก็จะได้จากกราฟครับ ก็จะเป็นจากบวกเป็นลบนะครับ ก็ได้ค่านี้นะครับ จากบวกแล้วก็มาลบ เนี่ย M ก็จากบวกมาลบครับ เพื่อแบบเช็คว่าเราทำกราฟถูกหรือเปล่า หรือเลขเพี้ยนอะไรไหมครับ ก็นี่นะครับ ตามรูปเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ